จะไปไหนกันนะ เราจะมาเที่ยวที่ไหนกันนะ
บ้านนานาชาติ
โอเค
ตันเย่ มีหินด้วย โอ้
เจลินระวังนะคะ บอกยากรอหนู
ได้แล้วหนูด้วย โอ้ โดดเด่นได้ด้วย โดดเด่นได้ด้วย โอ้โหสวยมากมีน้ำด้วย แต่แต่ว่าไม่มีป่า
<laughs>
กินมาก
อุ๊ยมีหมาด้วยเรียน เอ้าหมาหลับ เย็นไหมคะ
เย็น
มีปลาหรือเปล่า
ไม่มี
หรอ อุ๊ยน้ำไหลน้ำไหล
เดี๋ยวไป ปลา
หนูระวังลื่นนะ
ไม่มาอีก
มีหมากี่ตัวแล้ว
ขอตัวแล้ว
อ่า โอ้โห บ้านต้นไม้
เจ๋งเลย
สวยไหม
สวย
เจลิน
Very good.
โอ้เจลิน มีสไลเดอร์ด้วย
อ่ะ
นั่นไง
แล้วเราค่อยใส่ใหม่เราไปเล่นใหม่นะ เตี๋ยวไว้พุทพุทผ้าเตี๋ยว พุทมาใส่ผ้าเตี๋ยวก่อนไป
ไม่รู้ไม่หมดเลยมันมีอะไรด้วย
รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อย เลยค่ะ อืมก็อร่อยค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ บ๊ายบาย